โรคสะเก็ดเงินต้องรับการวินิจฉัยอย่างถูกต้อง สำหรับการวินิจฉัยโรคสะเก็ดเงิน แพทย์จะสอบถามอาการ ประวัติการเจ็บป่วยของผู้ป่วยและบุคคลในครอบครัว สภาวะอื่น ๆ ของผู้ป่วย รวมไปถึงการตรวจร่างกายและบริเวณผิวหนังที่เกิดความผิดปกติ เพื่อช่วยวินิจฉัยโรคเบื้องต้น เพราะในบางรายผู้ป่วยอาจเป็นโรคผิวหนังชนิดอื่น ที่มีอาการคล้ายกับโรคสะเก็ดเงิน แต่ในบางรายที่อาการไม่ชัดเจน แพทย์อาจมีการสั่งตรวจเพิ่มเติม โดยการเก็บตัวอย่างจากผิวหนังไปตรวจวิเคราะห์ด้วยกล้องจุลทรรศน์ในห้องปฏิบัติการ จะทำให้รู้ถึงสาเหตุการเกิดของโรคที่ชัดเจนมากขึ้น และหากเป็นโรคสะเก็ดเงินก็ยังสามารถระบุได้ถึงชนิดของโรคที่เป็น เพื่อช่วยให้แผนการรักษามีประสิทธิภาพมากขึ้น เนื่องจากการรักษาโรคสะเก็ดเงินแต่ละชนิดอาจมีความแตกต่างกัน ส่วนในรายที่พบว่าเป็นโรคข้ออักเสบสะเก็ดเงินที่มีอาการปวดข้อร่วมด้วย อาจต้องมีการตรวจเลือดหรือเอ็กซเรย์เพื่อหาชนิดของโรคไขข้อกระดูก หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube